ก็นั่นแหละไอ้เหี้ยมุมไหนที่มันเป็นมุมของ attacker กูไปยิง
มัน
แม่งไอ้เหี้ย
ไม่ตอนนี้คือฝั่งเราเวลาแบบจะเล่นตรงไหนอย่างเงี้ยบางที่ที่เราแบบคนแม่งเล่นประจำแบบแม่งมีถังที่อะไรพวกนี้อยู่มันต้องเคลียร์ก่อนเลยไม่รู้มันเคลียร์ก่อนเลยหรือเปล่าไม่รู้เลย
คืออย่าง
เคลียร์ก่อนได้เคลียร์ก่อนได้เคลียร์ก่อนได้
คอนห้องนอนอะคอนห้องนอนอันเนี้ย Defender ไปใช้
เฮ้ยพอโหมดนี้คนมันกระจายเล่นกันไม่คอเอาเลยแม่งเหมือน team deathmatch อยู่นะ
ใช่เขาบอกว่ามันคือแบบอารมณ์แบบ feel team deathmatch มันก็เรื่อยๆอ่ะแบบเรื่อยๆ
เล่นเรื่อย
เฮ้ยแต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเล่นกับเพื่อนอ่ะแล้วแบบว่าเล่นกันดีๆอ่ะแม่งจบเร็วมากนะโหมดอะไรจริง
อ่าฮะ
ใช่
ๆเฮ้ยเห็นมันกูอยู่
ไหนอะ
กูอยู่ วางไม้วางไม้
วันแพน เฮีย
อ๋อแล้วคืออ๋อจังหวะสุดท้ายมันคือการระเบิดแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยโอ้มีตัว
เข้ามาแล้วโอ้โห หลังผมอะ แชมป์เว้ย
The second sector is under our control.
ฮ่าฮ่าอะไรคาแม่งกัน รู้แล้วมึงอยู่ไหนไอ้สัส อะไรอะไร
Your assignment has been
Reloading. Hostage secured.
ไป มันดูด้านหน้ามาแล้ว อยู่หน้าประตูเนี้ย ตาย ไอ้เหี้ยหน้าจอสั่นแม่งโคตรเท่
โอ้ ไม่เป็นไรผมขุดข้างบนเอง
ได้หนึ่ง
Reloading. Cover me.
Friendly sector is vulnerable.
สวย
Capture one
Changing mag. Barrier active. Keep us set.
One third complete 1/3
เย็บ
Make this easy for them.
มีคนตอบมาเปล่าวะ ล็อกประตูให้หน่อยดิเสียงมันหลุดมา
ไปละ
หลังผมมาว่ะ ใช่หลังผมมา
Enemy sector.
ตาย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 
Kiba deployed. Surface secured. Razor wire in position.
มาหยุดไปด้วยอ๋อทำไมมันลงไม่ได้วะ What the fuck อ๋อมันต้องกดอ๋อมันอ๋อตอนนี้มันปรับเป็นว่ากดชิป คือจะเป็น fast rappel แต่แล้วก็เราต้องเลือกทิศทางว่าขึ้นลงซ้ายขวา
สักทีได้ปะ
ได้ reaching
เดี๋ยวแพ้เลยเดี๋ยวผมแพ้เลยแพ้ละแพ้ละแพ้ละแพลนติ้งแพลนติ้งเขาไป เราไม่ได้หว่าไอ้สัส
เลยจะแอดเดินมาด้วยกัน
Himena, can you go back and defend?
At 2/3.
Defend โย defend โย castle โย
Get back.
Inactive. Well done.
มีการฆาตกรรมนิดหน่อย
ไอ้เหี้ยผมเห็นแล้วมันวิ่งได้
เป็นฆาตกร
แล้วตะวันแล้วแม่งนับว่าคนเปิดถังไฟก่อนคือคนคิว
เออ
นั่งกันหมดก็ได้
Landing
นะ 15 ทีจบแล้ว
เออได้เดี๋ยวนั่งกดด้วยกัน6คนก็ได้จริงๆอ่ะ
Sector is being captured. We have lost Sector 1.
มีตัวหนึ่ง
ไอ้นุ้ยมีคนมา
จริงเหรอ เออว่ะ
ข้างล่าง ตายละ
ไอ้เหี้ยจอผมเห็นหัวแอร์สีเขียวไปแล้วครับ
30 seconds remaining until your assignment begins.
เมฟปะ
เออ
เออเมฟตายโอเคหมด ระวังตัวเติมทีหลัง
Capture underway. 1/3 complete.
Try to get through that.
Assignment begins in 10 seconds.
ตามไปบุกหน่อยตามบุกหน่อยเดี๋ยวเอาตัวประกันขึ้นให้อีก20 วิ
ไปไป
โอ้โหมุมอะไรวะเนี่ย ปิงก้า
Capture underway.
แตกแตก
สามศพสามศพฮะ
สามศพ
ต้องห้ามซ้ำต้องปล่อยให้ลง
ไปทำมา
ระวังจังหวะปล่อยไอ้เหี้ย
โอ้มีคนงู ไอ้เหี้ยมีคนนอนงู ดูโกฉก
คือมันมีผลกับเกมเยอะเลยนะถ้าเอฟแฟกต์สำเร็จก็นั่นแหละ
ตัวพลิกกระดาษ
เอได้เยอะ
ได้สองเท่าเลย
อินดี้แม่งไม่มีใครมาเลยเฮีย
ติดผมตัวหนึ่งอ่ะพลิกอันนั้นได้ปะ
ต้องซึม
ตายละตายละตายละทันเลย
Sector is being captured.
กำลังแก้อยู่
วิ่งช้าช้า วิ่งช้าขนาดนี้วิ่งตามใครทันมากเลยโดนไบนารี่เอ็มโฟ
แฟงอยู่
2 เมตร 2 เมตรจะไม่ตายเล่นเหลือหนึ่ง
ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้เริ่มเต็ม
ต้องมาลบ
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวตายอะ
ได้ละ
เล่น6ดีพอยดีพอยโดน พี่วอนดีพอยโดนมาแล้วคนตายไม่โดน
ไอ้ยี่คุมจากข้างบนแม่งมันดีว่ะชอบวิวว่ะ
We've lost a third of our friendly sector.
แล้วเราก็กลับเข้ามาฮิว
ใช่ปะ
แล้วผมก็กลับเข้ามาฮิว เฮ้ยเข้ามาด้านหน้าพลิก เอาโล่งว่ะ ไม่ได้
โดนยิงหัวล้มเลย
ตาย
โลโลโอเค
เฮ้ยผมตายอยู่ผมยังเล่นกล้องได้เลย let's go โดนน้ำให้พลิกอยู่โดนน้ำให้พลิกอยู่พลิกอยู่ไหนวะ โดนน้ำ
Enemy sector is being captured.
ตายแล้วกูยังเล่นโดนอยู่